อุ้มลั่นเห็นต่างเรื่องประชาธิปไตยไม่เอาเท้าชี้หน้าใครไม่เรียกคนไม่ถูกใจว่ามันดราม่าก็มาไม่ได้มีขอบเขตอยู่แค่เส้นแบ่งแผ่นดินเลือกพรรคไหนเป็นหน้าที่คนในชาติอุ้มศิริยากรลั่นเห็นต่างการเมืองเรื่องประชาธิปไตยไม่เอาเท้าชี้หน้าใครไม่เรียกคนที่เราไม่ถูกใจว่ามัน อดีตนางเอกดังอุ้มศิริยากรหลังไปมีครอบครัวใช้ชีวิตที่เมืองพอร์ตแลนด์ออริกอนสหรัฐอเมริกาโค้งสุดท้ายเลือกตั้ง 2566 วันที่ 12 พฤษภาคม 66 เจ้าตัวโพสต์ข้ามประเทศเผยถึงการเลือกตั้งของไทยวันที่ 14 พฤษภาคม 66 เป็นภาพของตัวเองพร้อมข้อความเกี่ยวกับความเห็นต่างทางการเมืองด้วยว่า เห็นต่างทางการเมืองเป็นเรื่องของประชาธิปไตยจะสนับสนุนจะเลือกพรรคไหนเป็นหน้าที่ของประชาชนในชาติซึ่งไม่ได้มีขอบเขตอยู่แค่เส้นแบ่งแผ่นดินแต่หมายถึงความสำนึกรับผิดชอบที่แต่ละคนนำติดตัวมาด้วยไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนที่ทำให้เราต้องฟังอย่างรอบด้านวางอคติและสิ่งที่คนเขาพูดต่อๆกันมาลงเสียบ้างแล้วฟังด้วยวิจารณญาณและ good feeling ของตัวเองไม่เอาเท้าไปชี้หน้าใครไม่เรียกคนที่เราไม่ถูกใจว่า มันใครที่เห็นต่างก็เป็นสิทธิอันพึงมีของเขา ถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่ศิริยากรได้เรียนรู้จาก 12 ปีในอเมริกาสิ่งนั่นก็คือว่าจงกล้าแสดงความคิดเห็น เอ๊ะ หรือจริงๆ คือเป็นมาตั้งแต่เด็ก คนจะรักจะชังเป็นเรื่องของเขาเราจงยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อ วันที่ 14 นี้ไปเลือกตั้งกันด้วยล่ะทุกคน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจบมันดื้อๆงี้แหละ อย่างไรก็ตามมีทั้งคนสนับสนุนและเกิดดราม่าเจอคอมเมนต์ไม่พอใจ อาทิ พี่อุ้มใช้สิทธิ์เลือกตั้งในต่างแดนหรือยังคะ ชื่นชมตั้งแต่เป็นนักแสดงถึงตอนนี้ ความคิดความอ่าน ชอบค่ะ จงกล้าแสดงความคิดเห็น อันนี้ต้องบอกคนที่เชียร์ส้มด้วยนะคะ เลิกไปชี้หน้าด่าว่าคนเห็นต่างว่า อยู่ในกะลาโง่บ้าง สารพัดจะหามาด้อยค่าคนเห็นต่าง คนที่เขาเห็นต่างเขาไม่ไปก้าวก่ายใคร แต่ถ้าอีกฝั่งแสดงออกว่ารักเจ้าทำไมต้องไปรุมด่าเขา ยกกันไปด้อยค่า 12 ปีในอเมริกาน่าจะคิดได้เนาะว่า เป็นต้น โดยก่อนหน้านี้อดีตนางเอกโพสต์จอส้มแคปชั่นสั้นๆว่าเหอะ ท่ามกลางคอมเมนต์จำนวนมากจากพี่น้องชาวส้ม อาทิ ปกติไม่เคยไลค์คนดังแต่วันนี้คุณอุ้มต้องได้หัวใจจากเราไป รักพี่อุ้มมากกว่าเดิมอีกค่ะ สีสว่างขนาดนี้ยิ้มเลยเป็นต้น